คำพูดสั่งจิตยืนยันตัวเองให้เป็นคนโชคดี เปิดฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่อง 21 วัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆ วิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆวิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆวิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆวิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันคือลูกรักของจักรวาล ทุกอย่างเข้าข้างฉันเสมอ โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังเลย ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทุกทิศทาง เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน โอกาสดีๆวิ่งชนฉันตลอดเวลา ฉันมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ความโชคดีเป็นเรื่องปกติในชีวิตของฉัน